เป็นวันดีก็คือวันหยุดนะคะช้อปปิ้งของคนไทยนะคะที่เมลเบิร์น ของเยอะมากแล้วลานตามากจริงๆนะปลาทูจ้า มีของให้กินครบค่ะ มีให้เลือกหลากหลายเลยแม่อ่ะหมดนะมีร้อยหมดร้อยนะปรบมือค่ะรออะไรปรบมืออร่อยมากจริงๆเนี่ยสวัสดีค่ะมาปางเองนะคะ มั่นหน้ารีวิวนะคะ วันนี้ต้องใส่แมสหน่อย เพราะว่าเราออกมาข้างนอกนะคะ ก็วันนี้เป็นวันดีก็คือวันหยุดนะคะ ก็คือปางจะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวที่ grocery ของไทยก็คือเป็นแหล่งช้อปปิ้งของคนไทยนะคะ ที่เมลเบิร์นอยู่ใน QV นี่เองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูร้านชื่อเสบียงทองนะคะ อยู่ตรง QV เลยนะคะ อยู่ใกล้มากนะคะ ไปค่ะ let's go แล้วปางก็เข้ามาใน grocery นะคะเสบียงทองเรียบร้อยแล้วนะคะ ของเยอะมากแล้วลานตามากจริงๆนะคะ ดูของไทยเป็นไง เยอะถ้าสมมติว่าใครมาที่นี่แล้วแบบว่า ติดอาหารไทยอะไรอย่างนี้มาที่นี่เลยปางแนะนำแล้วดูนี่ด้านนี้นะคะปลาทูจ้านี่ เจ็ดจุดสองเก้า ก็เดี๋ยวต้องคิดราคาไทยให้นะ นี่ดูปลาสลิดมีทุกอย่าง คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าน้องมา มีของให้กินครบค่ะจริง เหมือนมีชั้นล่างแล้วขึ้นมาชั้นบนอีกทีนะคะ นี่แล้วก็จะเป็นพวกเบียร์ทุกอย่างนี่น้ำผลไม้ทิปโก้ อร่อยมากจริงๆและอันเนี้ยมันจะออกแบบว่าพวกไอศครีมเนาะมันจะมีของญี่ปุ่นด้วยป่ะเห็นไหมน่ารักเผื่อแบบว่าใครที่แบบไม่ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นอะมาเที่ยวที่เสบียงทองก่อนได้จ้ะไอศครีมเห็นไหม มีให้เลือกหลากหลายเลยแม่อ่ะหมดนะมีร้อยหมดร้อยนะแล้วก็เป็นขนมต่างๆรวมทุกเชื้อชาติมาเลยจ้ะโอจงโอโจ้เอามาเยอะไม่ไหว และนี่นะคะ อันนี้คือจุดไคลแม็กซ์ของร้านเลยนะคะ ก็คือเพราะว่าเวลาเราทำงานอย่างเงี้ยเราไม่ได้มีเวลาแบบว่าทำกับข้าวใช่ไหมเอ่ย มันก็จะมีร้านอาหารที่เขาทำเอาไว้แล้วเขาก็จะมาลงที่นี่นะคะ ก็อย่างเช่นอะอย่างนี้สมมุติว่ารีบแม่รีบมากอะก็จะมีข้าวนี่บวกกับนี่ผัดเผ็ดซี่โครงหมูอ่อนเห็นไหมแล้วเขาก็จะบอกว่า best before วันไหนราคาเท่าไหร่นี่สิบสี่จุดเก้าศูนย์นะคะ ก็น่ากินแล้วก็แบบมีหลายอย่างมากแล้วปัง recommend เลยยี่ห้อนี้ปังซื้อบ่อยไทยอาเล่คือแบบเป็นอาหารใต้ที่แบบ ปรบมือค่ะ รออะไรปรบมืออร่อยมากจริงๆเนี่ยเห็นไหมอยากกินอะไรมาเลยจ้ามีทุกอย่างเห็นไหมถ้าแบบขี้เกียจทำอาหารเองมีหมด อยากกิน เอ็ม เค อยากกินบาร์บีคอนมาจ้าแล้วก็เดี๋ยวปางจะพาไปดูโซนขนม ซึ่งเป็นขนมที่ทำเองนะคะ ไม่ต้องไปถึงไทย ขนมก็มีจ้ะนี่เจนชอบข้าวเหนียวสังขยานี่เห็นไหมมีทุกอย่างจริง เขาทำกันเองที่นี่เลยนะคะ ก็คือแล้วก็มาส่งที่นี่เลย มีหมดเนี่ย เห็นไหมร้านช้างเบเกอรี่เขาก็ว่าอร่อยร้านนี้นะคะ นี่มีทุกอย่างให้เลือกสรรเลยจริงๆอะ อุ้ยอันนี้น่ารักมากเลย มีแปะทองด้วย <laughs> น่ารักเห็นไหมเจ็ดดอลห้าสิบ ของดองของอะไรมีหมดเลยนะคะ นี่ ว่าไม่ได้นี่นี่แซนด์วิชโบราณ เอาไงก่อน เอาไงก่อน อ่า เมลเบิร์น คิดอยากจะกินอะไรเมลเบิร์นก็ใกล้เหมือนกรุงเทพแค่นั้นแหละค่ะ จุดนี้ใกล้มาก แล้วก็ส่วนตอนเย็นเดี๋ยวแปงปังจะแปะรูปให้ดูเพราะว่าเหมือนข้างหน้าร้านนะเขาจะมีแบบเป็นบาร์เอาไว้ขายลูกชิ้นปิ้ง แล้วก็ปลาหมึกปิ้งนะคะ เหมือนกันที่ไทยเลยมาปลาหมึกย่าง รสชาติแบบไทย original เลยนะคะ อันนี้ไม่ได้อวยเพราะว่า <laughs> คนมาซื้อเยอะนะ โอเคค่ะ ก็วันนี้ ปางต้องลาไปก่อนแล้วเพราะว่าหิวข้าวมาก ก็ล่ำลาไปนะคะ ถ้าใครอยากให้ปางไปรีวิวอะไรที่ไหนนะคะ เมนมาได้เลยนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ มั่นหน้ารีวิว เจอกันครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย